แม่เจ้า FC ดาวทองยิ้มแก้มปริ เมื่อรู้ข่าวว่าสาวไทยแพ้เกาหลีไป 3-1 เซต FC ชาวไทยกล่าวไว้ว่า ถ้าเราไม่เจอความพ่ายแพ้ เราก็จะไม่มีวันแข็งแกร่งขึ้นมาได้ ทีมสาวไทยชนะทีมใหญ่ๆช็อกโลกมาก็หลายครั้ง จะเป็นอะไรไปถ้าจะแพ้ให้มันสะท้านเอเชียสักครั้ง ก็คงไม่มีใครว่า จริงไหมครับพ่อพ่อแม่แม่ ซึ่งนัดที่ไทยเจอกับเกาหลี ก็ไร้ซึ่ง Pornpun Guedpard ลงบัญชาเกม ผู้เล่นหลักก็ยังมีอาการบาดเจ็บเรื้อรังรบกวน มงเลยลงสาวเกาหลีใต้ไปแบบช่ำๆ ได้ภูมิใจอีกสักครั้งที่ชนะทีมไทยในรอบ 2 ปี ยินดีกับทีมเกาหลีใต้ด้วยนะครับ นัดต่อไปสาวไทยเจอกับสาวโดมินิกันที่มาเก๊า มาร่วมกันส่งแรงเชียร์แรงใจ ไปด้วยกันกับช่อง 7 HD นะครับ ขอคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะครับ